สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรไหมสุรินทร์นะคะ พี่ๆคะวันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอนะคะ พี่ๆคะเป็นงานหกตะกอสีธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พุ่งยืนนะคะ พี่ๆคะเรามาชมเป็นผืนแรกกันนะคะ พี่ๆคะผืนนี้ผืนแรกจะเป็นสีธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะท้องผ้าจะออกเป็นงะสีม่วงเป็นสีคลั่งอะค่ะ พี่ๆค่ะออกม่วงๆหน่อยเนาะจ้ะเป็นงานหกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ พี่ๆนี่ค่ะยกดอกลายลูกแก้ว ผ้าหนาทอแน่นนะคะ พี่ๆค่ะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ พี่ๆค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาสวยงามนะคะ พี่ๆค่ะเชิงด้านล่างจะเป็นเชิงต้นสนหัวใจนะคะ พี่ๆค่ะตัวท้องผ้าจะเป็นลายร้อยดาวนะคะ พี่ๆค่ะสวยมากค่ะพี่ๆค่ะบอกเลยผ้านุ่มลื่นพริ้วมากๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกดหนึ่งแจ้งรับได้เลยในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่สองนะคะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานหกตะกอหน้านาเออขออภัยค่ะหกตะกอสีธรรมชาตินะคะพี่ๆค่ะสีธรรมชาติพุ่งยืนนะคะผืนนี้เป็นงานสไลด์นะคะพี่ๆค่ะสไลด์เชิงผืนนี้หกตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้าอยู่ที่หนึ่งคูณสองเมตรนะคะพี่ๆด้านบนจะเป็นระยะต้นสนนะคะแล้วก็ตัวท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายลายดาวกระจายนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็มาด้านล่างเนี่ยค่ะพี่ๆสวยมากค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้นะคะย้อมย้อมจากครามนะคะพี่ๆค่ะย้อมจากครามขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะพี่ๆค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาสวยงามมากๆผ้าหนาทอนแน่นมากๆค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจกดสองแจ้งรับได้นะคะพี่ๆค่ะในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะสำหรับผืนนี้ผืนที่สามนะคะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานหกตะกอสีธรรมชาติพุ่งยืนนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ลายเต็มผืนนะคะเป็นลายดอกมะเขือนะคะพี่ๆค่ะหรือว่าลายปากกาตรอปนะคะพี่ๆค่ะเชิงด้านล่างเป็นเชิงต้นสนค่ะผ้าหนาทอแน่นนุ่มลื่นพริ้วมากค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะย้อมจากครามนะคะพี่ๆค่ะสีจะออกเป็นครามนะคะสวยงามมากสีธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่ๆค่ะผืนที่สามนะคะพี่ๆท่านใดสนใจกดสามแจ้งรับมาได้นะคะในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อผืนที่สี่นะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ผืนที่สี่นะคะเรายังอยู่ในงานหกตะกอสีธรรมชาตินะคะพี่ๆค่ะผืนนี้หกตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะพี่ๆค่ะที่สำคัญผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะทอสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณด้วยนะคะพี่ๆค่ะสวยงามมากผืนนี้เขาจะเรียกลายนางสนมนะคะพี่ๆค่ะ ลายนางสงมนางสนมเป็นทอริ้วๆลงมาตรงกลางนะคะพี่ๆสวยงามมาก เชิงเป็นเชิงต้นสนหัวใจนะคะพี่ๆขาสำหรับพี่ๆท่านใดที่อวบเนาะนุ่งไปจะเพรียวผอมสวยงามมากค่ะ โทนผ้าจะออกเป็นสีชมพูนะคะพี่ๆขาเพราะว่าย้อมจากครั่งเนาะสีชมพูหวานๆสวยงามมากค่ะพี่ๆขาอบน้ำยาเคลือบเงาเรียบร้อย ขนาดผ้าอยู่ที่หนึ่งคูณสองเมตรค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ กดสีแจ้งรับมาได้เลยนะคะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะสำหรับผืนนี้เป็นผืนสุดท้ายนะคะพี่ๆค่ะในงานเอ่อหกตะกอสีธรรมชาติพุ่งยืนนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็ทอสด เก็บริมแบบโบราณบนล่างเลยนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ท้องผ้าจะออกเป็นสีชมพูย้อมจากครั่งนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็มีเขียวแซมด้วยเขียวใบสำปะหลังนะคะพี่ๆค่ะสวยงามมากลายโฮลนะพี่ๆลายโฮลลายประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะพี่ๆค่ะเชิงจะเป็นเชิงต้นสนหัวใจนะคะพี่ๆขาขนาดผ้าอยู่ที่หนึ่งคูณสองเมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาแล้วเรียบร้อยค่ะนุ่มลื่นพลิ้วผ้าหนาทอแน่นมีน้ำหนักมากๆค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดสนใจกดห้าแจ้งรับได้เลยนะคะในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะเดี๋ยวสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ